โดนอะไรครับโดนอะไร โดนอะไร
ตัวอะไรครับ
ตอนขี้ควายครับ
ไม่ใช่ขี้โลขี้โคลน
ขี้โคลน เต็มเต็มเลยเนี่ยเขายกเท้าขึ้นมาหน่อยให้พ่อดูหน่อย
ลงขี้โคลน
<laughs> สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่อะไรอ่านสิ
อ่า
อ่านได้ไหม
ดู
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 ดูนา
อะไร
พุท
ฟออา
ลา
ฟอเอ
เฟ่
เออตอนนี้เราอยู่ที่
เออ ดูนาค่ะ
ดูนาคาเฟ่
คาเฟ่
เออเราดูข้างในกันดีกว่า
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกินบ้างนะครับผม
ครับผม
หิวยัง
อ่าพอดีว่า ก็สึกว่าหิวอ่ารู้สึกว่าไม่หิวเท่าไหร่
ฮะ
เพราะอะไรครับ
อ่าพอดีว่าเรากินหมดแล้วครับ
เออ กิน
กินผักทอดมา
กินผักทอดมาครับ
เออ
ข้าว ไข่พะโล้
อร่อยไหม อันนี้กินอะไรอยู่ครับพูด
อ๋อพอดีว่าเรากินผักทอด
ผักทอด
อ่าเต้าหู้
อืมผักทอดใช่ไหม เต้าหู้แล้วก็ไข่พะโล้
ซุป ซุปแล้วก็ไข่พะโล้แล้วก็ข้าว
อ๋อมองตรงนี้ลงมองตรงนี้
ก็ แล้วก็ อ่า ผัก
หิวข้าวยังตอนนี้
ผักแปดอันครับ
หิวข้าวยังครับ
จริงครับ
หิวขนาดไหน
หิวเต็มสิบ
<laughs> อ่ะกินเลยกินกิน
ตอนนี้
วันนี้เติมพลัง
อยู่ที่บุฟเฟ่แกงแกงใต้ อันนี้คนละเจ็ดสิบเก้าบาท
เพิ่งมา นี่ น้ำแดง
ตอนนี้เราจะมากิน มากินกาแฟกันดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าเราไม่หิวเท่าไหร่ โอเคป่ะ
ไป เข้าไปข้างในกันไป
ไป let's go
ครับ ได้ครับ
โหแต่แดดก็อย่างแรงนะ นาข้าวเหรอ
เป็นนาข้าวเก่าว่าพ่อ
ถ้าอยู่อยากจะนั่งเล่นตรงนี้
ร้อน นะ ร้อนอยู่อะลูก อีกสักพักค่อยมาดีกว่ามั้งเพราะว่า
โอ้เล่นเกมก็ไม่ได้เหรอ
ฮะ
เล่นเกมก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกลูก
มีเมนูกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นโซดา
หืม
เอาอะไร
ดูก่อน
บลูฮาวาย พ่ออะไร คาปูไหม
สั่งอะไรบ้างเมื่อกี้
เออมีพิกิโลพิกาโลลาเต้
ฮะ
พิกาโลลาเต้
พิกาโลลาเต้
แล้วก็บลูฮาวายให้แบน
อ๋อบุคไว้แบนโอเค ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วนะครับ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ร้านกาแฟครับ
ร้านกาแฟ
ครับ
ตอนนี้รอคิวใช่ไหมครับรอคิว
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิด อยู่ ถ้าเกิดว่าสั่นก็แปลว่าเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้รอ อันนี้ไม่ได้เป็นกาแฟ
อันเนี้ย
เหมือนกัน
ลองดูได้อยากลองดูก็ได้ไม่ว่ากัน ลองดูไหมอยากลองอันไหน I try I try
อ่านนิดนึงอ่ะลอง
Let's try it
เป็นไงเป็นไง
คม
เป็นไง
อันนี้
คม
ผม
นี่คืออะไรนะแม่นะ
อันนี้คือพิคาโลลาเต้
พิกาโลลาเต้เป็นไงรสชาติ
กินอันนี้ดีกว่าไหม
ขมมากเลย
ขม
อันนั้นนะ
เหมือนกัน
ขมเหมือนนี้ใช่ไหม
coffee ไง
อือหือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขมไหม
เป็นไงของหนูเป็นไง
แม่ อันนี้ก็ขมอันนี้ก็ขมเหมือนกันนะ
หนูเพิ่งกินนะนี่ไง
อันเนี้ยก็ขม
ไม่ต้องคนก่อน
ขมยังไง
ต้องคนก่อนข้างล่างมันหวาน
อันเนี้ยก็ขมเหมือนกันนะบอกก่อน
โซดามันอยู่ข้างข้างบน
ชิมให้ดูหน่อยเป็นไงรสชาติเป็นไง
ไม่ค่อยมีขมนะ
อ๋อเริ่มหวานแล้วก็อยู่ข้างล่างน้ำตาลอยู่ข้างล่าง
ตรงนี้มีปูหรือมีปลา อ่ะแล้วหมวกหนูอยู่ไหนล่ะ
เออก็ให้เธอไปเอาอยู่ที่หัวเธอ <laughs> เธอไม่ได้เอาหมวกลงมาใช่ไหมล่ะ
เออไม่ได้เอา โอ้ที่มีหอยมีปูมีปลาอยู่ด้วย น่าจะมี มีอยู่นะ โอ้ใช่กังหันแน่ นั่นไง ลมมันพัดอะ
เหมือนเครื่องบินเลย
ได้ นั่งพักได้ตรงนี้ แล้วเราก็นั่งพักตรงนี้ก่อนได้
เล่นเกม
นี่เกมอะไร ไม่มีเกมให้เล่นหรอครับพอเรามาดูนา
โอ้โห
ไม่มีเกมเล่นหรอครับตอนเนี้ย
นี่เขาเรียกว่านาลูกแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีต้นข้าว เขาเก็บไปแล้ว เขาต้องปลูกใหม่ก่อน
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับที่นี่
ก็โอเคนะลมเย็นดีนะลมเย็นไหม
แม่ลูก อืม
แต่ตอนนี้แดดก็แรงอยู่นิดนึง
วันนี้แดดแรง
ใช่วันนี้แดดแรงค่อนข้างแรง
ใช่แต่ว่าถ้ามาแบบธรรมชาติก็โอเคอะ
ซุ้มนี้ไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปห้ามนำอาหารเข้ามารับประทาน
อาหารแต่น้ำไม่ได้นับใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หมายถึงห้ามนั่งนานซุ้มนี้นั่งได้พักหนึ่ง
อืม
ลมแรงอยู่นะคะ ก็ลมก็มีอยู่นะ
ใช่
คือแดดร้อนแต่ไม่
ตอนนี้ วันนี้ร้อนมากแต่ว่าก็มีลมมีแดด
แดดร้อนแต่มีลมก็เลยไม่ค่อยรู้สึกร้อนมาก
ได้เห็นคนถ่ายแล้วครับ <laughs> อันนี้ชื่อว่าดูนา คาเฟ่ก็เป็นบรรยากาศแบบว่า
หึ
นั่งชิมอาหารเป็นคาเฟ่แบบมีกาแฟมีขนมปังมีข้าวมีข้าวอาหารตามสั่งมีมีอะไรนะมีข้าวเหนียวส้มตำอะไรพวกเนี้ยเออมันเหมาะอะบรรยากาศเหมาะเลยอะ
เขาบิน มีส้มตำด้วยนะอ่าเห็น
กินแล้วก็
มีปลาเผารู้สึก
ก็มีจุดที่แบบให้เราเช็คเช็คอินได้เป็นบางจุด แบบ
อืม
บรรยากาศแบบชายทุ่งอะครับ อันนี้อยู่ที่นาเกลือนะครับตอนนี้ใช่ไหม
อยู่แถวหนองปลือ
อันนี้อยู่นาเกลือนะหนองปือนาเกลือลอง
ใกล้ใกล้ใกล้ๆจอมเทียน
ลอง search ใน Google ดูแล้วกันครับชื่อว่าดูนา คาเฟ่นี่
อืม แต่ช่วงนี้
ตอนนี้ผมนั่งนั่งชิลอยู่เพราะว่ามันร้อน
ตอนรู้สึกหน้าเกี่ยวเกี่ยวนาไปแล้วมั้ง
น่าจะเลยแล้วล่ะ
ใช่
โอเคครับ นั่งชิวๆพาลูกมา พาแฟนมา ก็ได้แล้วแต่พามาทั้งครอบครัวเลยก็ได้ แล้วแต่เลยครับ
มันคือน้ำอะไรครับ
เอาน้ำบุญเลมอนครับ
กาแฟนี่ก็ตื่นดีนะครับ
<laughs> อันนี้ค่อนข้างเข้มนิดนึง
นู่นเนี่ยครับมีคนเดินไปถ่ายรูปร้อนนะแต่ก็ฮะ
ใช่ครับ แค่นี้นะครับ อ่าเมื่อไหร่จะไอ้นี่ได้ครับ ไปเล่นทะเล
อ๋อเดี๋ยวพ่อชิมหน่อยได้ไหมอันเนี้ยรสชาติเป็นไง
รสชาติเหมือนบูเลมอนอ่ะ
อืม อันนี้สดชื่นนะ กินแล้วสดชื่นดีอ่ะ
Refresh refresh
feel fresh กาแฟนี่แก้วเท่าไหร่นะแม่ อันนี้
ก็อยู่ที่ประมาณ
อันนี้
ห้ากาแฟรู้สึกจะห้าห้าสิบห้า
ห้าสิบ เป็นเย็นนะนะถ้าปั่นก็หกสิบห้ามั้งเมื่อกี้เห็นอยู่
อืม ใช่ใช่
ราคาเล้งประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
เป็นไงครับตรงนี้บรรยากาศ
โอ้โหรับแดดเต็มที่
รับแดดได้เต็มที่
ตรงข้างล่างมันมีอะไร
เหมือนมีอะไรลูก
ไม่มีอะไรครับ
ฮะ
มีจระเข้
มันมีจระเข้
ข้างล่างเหรอ
ใช่มันมีจระเข้
จระเข้
มันมีจระเข้เหรอ
ใช่
อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ตรง
ทำไมน้ำมองไม่เห็นเลย
ข้างล่างอ่ะ
น้ำไม่เห็นเลย
เห็นรอยมันไหม
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อมีไหมแดนคิดว่ามีไหม
นายคิดว่ามีไหมบอกน้องดิ จระเข้มีไหม
คิดว่า
คิดว่ามีไหม
เออมี
<laughs>
ไม่มี
ต้องบอกบอกไม่มี
แดนต้องลงดีๆนะลูกมันชันมากเลยเนี่ย เดี๋ยวลงมานี้แหละพ่ออุ้มอุ้ยเป็นดินเหนียวนะบอกกัน จับมือพ่อไว้ แล้วมองดีๆ จะให้ตกมองเล็งดีๆเขาเหยียบเหยียบอย่างมั่นคงแล้วค่อยเดิน อืม ตอนนี้เราลงมา
ตรงคะนาแล้วนะคะ
ตอนนี้เราลงมาตรงคันนาครับ ด้านล่าง
ขี้ควาย
ไหนที่ควาย
ไม่มีขี้ควายมีควายจากไหนอ่ะ
ไม่ขี้โคลน
อยากขี้เป็นขี้คน
ไม่ได้ขี้โคลน
โอ้ ดูเหมือนขี้ควาย
ก็คือก็คือดินผสมกับน้ำกลายเป็นขี้โคลน เพราะไอ้ปลูกข้าวเนี่ยรู้ป่ะ ก็คือเขาปลูกข้าว ใช่ ตอนนี้ข้าวเขา
วิวตรงนี้ก็โอเคนะครับเป็น
แจ็คไฟถึงมันต้องขยับอย่างนี้ด้วยอะ
มันเป็นลมไง อันนี้มันเป็นบรรยากาศ แนว
Country
ตอนนี้เป็นบรรยากาศแนวทุ่งนานะครับ ตรงนี้ นะ เมื่อกี้นี่ก็ได้บรรยากาศนี่เป็นอะไรเป็นงอบซุ้มเหมือนซุ้มไก่อะ แล้วเขาก็ผูกไอเนี่ย
ใช่ ซุ้มไก่
อะไรผ้าขาวม้าอืมมันก็ดูโอเคไปอีกแบบนึง
ข้าวขาวม้า
แบบคนเมืองนะคนเมืองนะไม่เคยเห็นทุ่งก็มาดูซะ <laughs> แต่ผมเห็นตั้งแต่เด็กจนโตแล้ว
พาลูกมาดูบ้าง
<laughs> ใช่พาลูกมาดูไงครับเด็กน้อย
อย่างน้อย
ไอจี
เดนจิเป็นไงเดนจิ feeling what you feeling
เออ good
เป็นไง
good
good good โอเค
good
good ดีแล้ว good อ่ะ เฮ้ย
ใช่เราต้องนี่คือธรรมชาติ
เออ
นี่คือรากเหง้าของเรานะครับ
ใคร
ชืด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 
แม่
รากเหง้าของคนไทย
มันขยับตามหนูด้วยอ่ะ
ถือหนูว่าเยอะ <laughs> หนูเช็คอะไม่ได้ขยับตามหนูอะ
อ๋อรู้แล้วเพราะอะไรเนี่ยข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นพอละพอละ
หล่นเข้ามาปุ๊บเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเลยนะ
เออ <laughs> เป็นไก่เลยนะ
ต้องเราค่อย
ถ้าหล่นลงมาหนูกลายเป็นไก่เลยนะ เดี๋ยวเขาไว้เลี้ยงไก่อยู่ในนี้แหละ เอาทีงี้ลมไม่มีเลย
บรรยากาศดีนะครับแต่ลมนิ่งเลย
<laughs> ลมนิ่งแล้วเนี่ย
ร้อน ร้อนมากแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเราจะเดินไปถึงตรงนู้นเดินอีกไปหน่อยอีกหน่อย ไปแดน
ทีเมื่อกี้เลย เราอยู่ในร่มอะ ลมมานะคะ เดี๋ยวจะสวยงามนะคะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปให้
แต่ความเป็นจริงกี่องศา
อ่ะถ่ายรูปให้ หนึ่งแม่ หนึ่งสองสาม โอเค
มีมีคน
แดน มีคน
<laughs> มีคนทำเอฟเฟกต์อยู่ข้างล่าง
ทำป๊อปให้ มีคนทำพ็อปอยู่ข้างข้างล่างให้ด้วย
<laughs> มามาเร็วลงมาเร็วเร็ว ลงมาเร็วเร็วเรียกลงมา
จะเดินถึงตรงนั้นไหม เราเดินไปอีกหน่อยนึงไป
แต่ตรงนั้นน่าจะเป็นโคลน
ถ้าคนตรงนั้นจะไปเลยเดี๋ยวเละ
อ๋อยังไม่ถึงกับโคลนแต่ดินมันจะนิ่มๆ
อุ้ย อย่าเลยเดี๋ยวเละตรงนี้มันเริ่มนิ่มแล้ว
เนี่ยเด็กๆเขาเอาดินอย่างเงี้ยไปปั้นแทนดินน้ำมัน
หา
คนต่างจังหวัดอะเขาไปใช้เนี่ยไปปั้นไปปั้นเป็นตุ๊กตา แทนแทนดินน้ำมันอะใช่ป่ะ ใช้เนี่ยใช้อย่างเงี้ยเขาไม่มีดินน้ำมันขายเขาก็เอาดินเนี่ยปั้นได้ เป็นปั้นเป็นแมวไงที่หนูปั้นอ่ะ ไหนนะ
ไปเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิม
ไป
กันดีกว่า โดนอะไรครับโดนอะไร โดนอะไร
เลยครับ
ตอนขี้ควายครับ
ไม่ใช่ขี้โลขี้โคลน
ขี้โคลน เต็มเต็มเลยเนี่ยเขายกเท้าขึ้นมาหน่อยให้พ่อดูหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเดินต่อไปเลย เดี๋ยวไปล้างเอา
ไปล้างเอา เนี่ยเขาบอกว่า พ่อกับแม่มีประสบการณ์อยู่
ถึงบอกให้รอก่อนไง
เออพ่อกับแม่
โอ้โห มันก็จะจมตายสักแล้ว
ถ้าพ่อกับแม่ไม่เดินไปตรงนั้นหรอก เขารู้อยู่ว่าตรงนั้น
ก็จมขี้โคลนตายสักแล้ว
ไม่จมหรอกลูกแต่ว่าต้องระวัง
นี่ต้องเดินตรงตรงที่มันมีหญ้าอยู่มันจะไม่เลอะ
เดี๋ยวไปขอเขาล้างเอาก็ได้
เขามีฟาง ให้เดินจะได้ไม่โดนโคลน ลงไปเต็มๆเลย แดนลงไปเต็มๆเลย ใช้เท้าหนีบไปสิ
เดินอะไรครับเมื่อกี้พูดกับพ่อหน่อย
ตัวขี้โคลน
แล้วตกไปได้ยังไงครับ หันมาที่คุยกันนิดนึง
อ่ะ
วิ่งครับ
วิ่งเพราะอะไรไม่รอใช่ไหม
ดูดิเป็นแบบนี้
อย่างเยอะเลย <laughs>
เอา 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 จ้า
ยัง
เก็บไว้เออ
ตรงนี้ดิตรงนี้เนี่ย ฮะมันเลอะ อืมเนี่ย
ว้าว
ไม่หนักใช่ไหม
ฮะ
ไม่หนักใช่ไหม
หนักคือ
หมายถึงว่ามันมันแข็งแรงใช่ไหม
พอได้อยู่ ก็ดูไม่สั่นคลอนนะ
ดำเลยเนี่ย ดำตรงไหนอ่ะ
อย่างนั้นแหละขึ้นมาถ้าอย่างนั้นแหละช้าช้าช้าๆเริ่มสูง ช้าช้า
หนูกลัว
ขึ้นมาอีกพ่อรออยู่ข้างบนเนี่ยไม่ตกหรอก
เออมองตรงบันไดอย่าไปมอง
มองที่พ่อดิมองที่พ่อดิ อ่าโอเค
อุ้ยสูงอ่ะ
นั่งตัก นั่งตักโอเค
น่ากลัวสูง
กลัวไหม
กลัว
กลัวอะไร
กลัวเนี่ยเนี่ยจะตกเนี่ยเนี่ย
สูงใช่ไหม ก็พ่ออยู่เนี่ยพ่อจับอยู่พ่อกลัวอะไรฮะ
หนูกลัวมากเลย
<laughs> อย่าดิ้นอย่าดิ้นถ้าดิ้นเนี่ยอาจจะตกโอเคไหม ตอนนี้เราขึ้นมาจนจุดที่สูงเนาะ ของร้านใช่ปะ ร้านอะไรดูนา คาเฟ่ กินแดนตกขี้โคลนไปนิดนึงแต่ว่าโอเคเดี๋ยวไปล้างเอาก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันสูงใช่ไหม รู้สึกเป็นไง
น่ากลัว
ฮะ
น่ากลัว
น่ากลัว <laughs> กลัวตัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะ เห็นน่ากลัว
กลัวเนี่ยกลัวมันเนี่ยเต็มเต็มจะมันจะถีบหัว
หนูอย่าล้มหนูจับพ่อไว้โอเคไหมพ่อไม่ไม่ปล่อยหรอกโอเคปะ อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ เช บอกมือเอาบอกมือพ่อจับไว้ เอาบอกมือให้แม่หน่อย ลมเย็นดีออกใช่ไหมสบายแต่หลับบนนี้ไม่ได้เพราะมันสูงไปเนี่ยมองลงไปเห็นไหมอย่ากลัวมองลงไป อืมข้างหลังผมนี่ก็จะเป็น ที่โล่งเลยนะถ้าหงายหลังไปก็หงายได้เลยนะ ดังนั้นเด็กขึ้นมาต้องจับไว้ก่อนใช่ไหมจะตกได้ ตรงไปหาแม่ ต่ำๆเตี้ยๆลงไป
มา
ไปจับมือแม่ไว้ แม่พาลงไป ปล่อยมือเลย โอเค
step by step เออไม่ต้องรีบ
ว่าคันมากเลย
เดี๋ยวไปล้างขาลูกไป อ๋อขอบคุณครับ มีที่ล้างขาไป ครับ ไปลูก ลุงก็บอกมีที่ล้างขาไปล้างก่อน อย่างนี้แหละสนุก ไม่ต้องไปเล่นน้ำโดนขี้เลนเนี่ยเขารู้เรื่องแล้ว <laughs> ฮะ นั่น โอเคครับขอบคุณครับ
เราค่ะ
นี่ลูก มาพ่อเปิดให้
ครับ
นี่ไง
แม่วางแก้วน้ำก่อน
อ๋อใช่ครับ
อ่ารอนั่งรอตรงนี้ จับสายยางไว้จับสายยางไว้
อ่ะ อือเปิดเบาๆกัน
เฮ้ย
อ่ะหนูเอา หนูลงมา
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ อ่า ของเองด้วยดิ ถอดเลยถอดถอดเลยลูก
ถอดรองเท้าออกมาก่อนก็ได้ลูก
เออ
<laughs> บอกแล้วให้รอก่อน ใช่ไหม
ใช่
ต้องรอพ่อกับแม่ก่อนเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะถูถูขาตัวเองก่อนนะอ่ะแม่เอาอันนี้ให้หนูแม่ฉีดให้หนูถูเอง ตรงไหนที่มันเลอะ
ถูเยอะๆเลยมา
ได้ได้คะแนนมากเลย ลงมติเท่าไหร่เนี่ย สี่สี่คะแนนน่ะ ใช่ไหม
อ่ะ bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องก่อน
บ๊ายบายได้เจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมอย่าลืมเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย
เดี๋ยวก่อนพ่ออย่าเพิ่ง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออไปกินมาบ่อย
อ่า bye bye หน่อยแม่ bye bye จากร้านดูนา คาเฟ่ bye bye